โอ้โห เอา รอแล้วไง ยังไงต่ออ่ะ เอา ปล่อยไม่ใช่หรอ ต้องไปทางไหน โอ้เนี่ย จะขึ้นยังไงอ่ะ อ่ะใช้ นั่นแหละ ทีเลือดเต็มเลย ไหนวะ Ascension จะขึ้นยังไงวะ อ๋อนี่ไง มา โอเคมา ทำการสลายมันซะ เอา อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ มันหมายความว่าไงว่าเดี๋ยวเราต้องทำอะไรอ่ะ กระโดดปุ๊บ แล้วไงอ่ะ กระโดดปุ๊บโอ้โห อ่ะไม่กัน Yeah สงสัยไม่ยังไงต้องตรงนี้ก่อนดีวะ เร็วๆๆๆ เสร็จแล้วไปทางไหนต่ออ่ะ เสร็จแล้วฉันต้องไปทางไหนต่อ เอ้า เราต้องไปทางไหนต่ออ่ะ อะไรวะเนี่ย เออมาทันเว้ย โอ้ย มา รีโหลดให้พร้อมก่อนเลยทุกนัดมาเออ จะไปทางไหน โอเค เฮ้ย มันจะยากไปแล้วนะ พวกเองเอ๋ย เป็นเอเซนต์6มา เย้ เรียบร้อย เดี๋ยวเพิ่มมี falling damage อีก <laughs> กลัวชิบหายเลย อ้าว เรียบร้อยแล้วไง โอ้ วันนี้เหรอ เราขึ้นไปยังไงอ่ะ จะขึ้นยังไงก่อนเออว่ะ เต็มเลยนะเนี่ย เอออยู่กันเต็มเลย ป่ะ เคอาไค จับให้หมด เร็ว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 เออ ไปไหนต่ออ๋อนี่ไง บนนี้ไงเออ อะ อะไรก็ไม่รู้ ก้อนอะไรก็ไม่รู้ แม่งเลยมา หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังครับ นี่ไง ต้องหาสีฟ้าก่อนสีฟ้าอยู่ไหนเอ่ย สีฟ้าอยู่ไหนวะ นี่ไงดึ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 ง เออ มา ใส่ดูเซ โห อะไรวะเนี่ยของดีนะเว้ยโอ้โห Ascension ให้ Ascension มาก็โอเค ใส่ Critical Hit อะไรอะ Use Health Reset yourself cooldown and fury อุ้ย เยี่ยมดี โอ้โหใช้ยาแล้ว reset โล่ ชิวหมด เฮ้ยบนนี้ทำไงวะนะ มันทำได้ยังอ่ะเอายางยี่กอ อะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล อ๋อนี่ไง ไป
Okay, some of the door is unblocked.
โอเคไม่บังประตูไม่ได้บล็อก เราต้องขึ้นไปใหม่มั้งเนี่ยให้ดาวเนี่ยใช่ไหม นี่ไง นี่เลย ขึ้นมานี้เลย มา เย้ จบสิ้นหมดหรือยัง เฮ้ยหมดสักที
Door looks clear now.
เฮ้ยให้ตายดิเฮ้ยอะไรอ่ะมาน้ำป่ะ โอ้โห ไม่ใช่เอาซะ มา มีอะไรนี่ไปดีกว่า โอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่คุณพี่เอาเหรอ ไง มา เออเอาดิ มา แล้วก็จัดการกระสุนดาวเคราะห์ดาวตกมันล้มมันเหลือมาให้หมดอ่ะเออ มา เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะทำอะไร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  เอ้ยโอ้โหแม่ง กูดาวไม่ทันใจฉันเลย โอ้ โอ้ย โอ้ยแม่งเลย เหลือจะเชื่อ ก่อนออกก่อนไปยังมีมาอีก อะไรวะเอ้ยอะไรเนี่ย เคลียร์ คืออะไรวะ เอ้ยลองใช้หน่อยก็ไม่เร็วนะเออลองใช้หน่อย เย้ ทำไมมันถึงให้เลือด มันใช้น่าสงสัยเนาะ มันใช้น่าสงสัยมากเลยอ่ะมันถึงให้เลือดเต็มเลย <laughs> ฮะ นี่ไงมันไม่ได้ไงเดี๋ยวโอ้โหมัน ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหอาคอน เวนเอ้ยอาคอนโอ้โห เอาเดี๋ยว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  กระสุนดาวตกขอปลาล้ำปลาเหลือปลาล้ำปลาเหลือ เอ้ยโอ้โหดิโอ้ ดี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  เออ เอ้ยเอาดิโอ้โหมา เอาดิโอ้โห มาตาหาสายเวนี่ นี่ไงโอ้โห แล้วไม่มึงถึงให้ เลือดกูเยอะเลือดกูเยอะ เลือดกูเยอะเลือดเยอะเออ อะไรเอาเดี๋ยว อะไรอ่ะ โอ้โห ยู จิ้ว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  โอ้โหมันยิงช้าจังนิ้วเนี่ย ดี เฮ้ยดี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  นี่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 มึงมา เฮ้ยมึงไหวแล้วเว้ย นี่เนี่ยแผ่นดินปัตตภีทุกอย่างวงกลมมาหมดแต่ทุกอย่างไอ้กระสุนดาวเคราะห์แบ็คโฮก็มาไง ยิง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  นั่นแหละ โอ้โหจุดอ่อนขี้เหรอ ยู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 กระสุนดาวเคราะห์ดาวตกปลาล่ำปลาเหลือปลาล่ำปลาเหลือปลาล่ำปลาเหลือ ปลาล่ำปลาเหลือปลาล่ำปลาเหลือเอ้ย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  เอาเฮ้ย โอ้ยไม่ตายห่าสาไงเป็นไง เฮ้ย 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 โอ้โห นี่เหรอ chapter นี้ พี่รอดซะเหนื่อยเลย พี่รอดผมรอดซะเหนื่อยเลยรู้ตัวไหมเนี่ย โอ้ โอ้ เบ้ยจะทำอะไรอ่ะอีกแล้วเหรอ เพื่อนของฉัน เราไม่อยากให้พวกคนที่เขาต้องมีคนตายพวกโจรสายลับหรืออะไร เขาอยู่ข้างหลังฉันใช่ไหม เพื่อนฉันน่าสนใจมากใช่ไหมล่ะ เป็น ได้โปรดช่วยวางเธอ เห็นไหมทำได้ดี แน่นอนว่าไม่ใช่ เรื่องของคุณเขาไม่ได้ชื่อว่าเทียดิทำไม ไม่ ไม่คิดอย่างนั้น เทสคิดบอกว่า สายอ๋อจะมา
Thaddeus led that order.
เฮดดี้เป็นคนนำออเดอร์ เขาตัดสินใจจะทอดทิ้งอ๋อ พูดอย่างนั้นดิฟังดิเราแค่ต้องการคุยกับเขา พาไปหาเขาได้ไหม ได้โปรดล่ะ เทเดสไม่ได้อยู่ดี เขาทอดใช่ทิ้งไว้นี่ เดี๋ยวเขาทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง เห็นไหม เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นหนึ่งอ่ะไง <laughs> โอ้โหเอาว่ะ ฮะ
Thaddeus is a real asshole, you know that, right? He said he was gonna help me restore the library, that we'd figure out a way to clear all the chroniclers out.
โอ้ย
And we almost did it. Right up until he found the archives down here.
เราเกือบ แล้ว
Why'd he leave?
ทำไมเขาถึงไป
Never really cared to find out.
ไม่มี ทางจะไม่ได้
What kind of trouble was he in with you guys?
สนอยากจะรู้เท่าไหร่
I mean, I know the Lucium's pretty.
มันจึงมีปัญหากับพวกนายอ่ะฉันรู้นะพวกเลย
It was before our time.
ใช่
She was going to say fascist.
เธอจะบอกงั้นแหละ
Lucium's fascist. Is that why you and Thaddeus hit it off out here in the anti-conformist frontier?
นั่นคือเหตุผลที่ เธอ กับเทียจะออกมาที่นี่ เพื่อแอนตี้
Orman was a commune, jackass.
โอเมนเป็นพวกคอมเมพวกหัว
That's as conformist as you can get.
ขวดเอ้ย
Magic was shared by everyone here, not just those that made sure they were born with it.
เอาวะปัญหาความสัมพันธ์กันแล้วไม่ให้เราหลีไม่ให้อะไรเลย เออดีเว้ยไม่เรา ยิง
We're here.
รีโหลดก่อน ไว้ใจไม่ได้ โอเคป่ะ
Thaddeus was,
เทแล้วมา
<sighs>
โอ้โห
messy.
รกมากเลย
Maybe something here will tell you where he went.
บางที เขาอาจจะบอกนะว่าเขาไปไหน โอ้โห เอาว่ะ ดูสิ <laughs> ทำไมมันรกมาก ไอ้ยังกลางคืนเลยเหรอ
Aha!
อ่า ฮะ
This is his last journal, and I really have to say thank heavens for multiply underlined map coordinates.
นี่บันทึกสุดท้ายของ เขา อยากจะขอบคุณพระเจ้า มากเลยนะ
He says he's going to Pentac 4.5 to,
เขาบอกว่าเขากำลังไปเพนต้า 4.5
357.
357
That's in Kalthus,
นั่นคือเขาทัส
right around...
อยู่ตรง นี้
Oh no.
ไม่นะ
He went to Mount Dresnia.
เขาก็เลยไปภูเขาเดสเฟียเหรอ
Assuming he got past the Roshanians,
นั่นคือเขาจะจัดการโรชันเนี่ ย
and assuming he got past the Underdwell.
บางทีเขาอาจจะจัดการเอนเดอร์เวล
Plus the Magic Eaters.
The Elori.
เกินกินเวทบอลเหรอ ดีเอลลอยอ่ะ
It's said a very large contingent of them make the Underdwell their home.
ใช่มันบอกว่าเป็น
<laughs> This is madness, Jack.
นี่บทชั่วร้ายแจ็ค
We can't go there.
เราเข้าไปไม่ได้เราคือแม็ก
We're Magni.
ไนท์
The Elori will kill us on the spot.
เดี๋ยวอะไรจะฆ่าเราแน่เมื่อ
A lot of good eating on a madness.
เห็น
Sandrak's still out there with the Binding Stone,
ซันด้ายังอยู่ข้าง นอกนั่น
and Thaddeus may be the only one that knows how to stop him.
ด้วยหิบาริสโตน เทียรัสไปทางเดียวที่จะรู้
We're assuming Thaddeus is alive.
เราแค่บอกว่าโอกาสจะรอด
Well, you are. I most definitely think he's extra dead.
แต่ฉันคิดว่าเขาอาจจะ ตายแล้ว
We don't have a choice.
เราไม่มีทางเลือกนะ
Well, <sighs> if you're really going to risk walking into a den of magic-hungry demons,
นี่นายอยากจะ เข้าไปเสี่ยงชีวิต จริงๆเหรอ
I can take you to a ley line that'll lead you directly to Kalthus.
ถ้าพา นายไป หาเลไลได้
All right, let's do it.
พี่พานายไป หา นั้นทำกันเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกลัวเกิดการกลัวขึ้นมา
Devin, you stay here.
เดี๋ยวนายอยู่ นี่แหละล่า
Hunt down the rest of the Chroniclers getting too close to Lucium.
พวกคอร์คอล ที่อาจจะเข้าใกล้ ลูเซียมแต่ค่อยตามมา
You can catch up with me later.
Will do.
ทีละเยี่ยมมา
Be careful, Jack.
ระวังด้วยนะ จ๊ะ
Thanks for your help, faithless rebel.
ขอบคุณที่ช่วย นะ
Anything to get you off my island, Spellbreaker.
อะไรที่ทำให้นายออกไปจากเกาะไอ้พวกหัวขวดเลย
For real though,
เอาจริงดิ
we appreciate it.
ขอบคุณมากเลยนะ
I know you'd rather stay out of all this, but I've seen Sandrak absorb a ley line and move the wound.
ถ้า ลูกก็อยากจะอยู่ไม่อยากยุ่งเรื่องนี้แต่ เอฟซันดัสได้ ดู เลไลน์แล้วก็ออก เลย
No one can afford to ignore the Everwar now.
ไม่มี ใครที่จะมาทำเพื่อเฉย เราสงครามครั้งนี้ได้ก็แค่ดูฉันว่า
Just watch me. It's sad that you're caught up in it all.
แย่หน่อย ที่นายต้องจับให้ทันเพราะ
It's really hot.
นายโคตร
Good luck finding the old man.
ขอให้โชคดีนะ พ่อหนุ่ม เอาเลยเว้ย
On to Kalthus.
โอเค Omen Portal Unlock yeah มาไปคาทัสอ๋อเว้ย Gravity Challenge Lock โอ้โห มาจบ chapter พอดี
Sir, I've reached Kalthus, and I'm en route to Mount Dresnier by way of the Underglow.
ท่านครับ เรามาถึงคา ทัสแล้ว ที่เส้นทางภูเขา
Say, you're from around here.
เห็นคุณอยู่จากที่นี่ด้วย
What do you know about the Elori?
คุณรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเอลอ
They're elder demons that the Old Kingdoms banished into the earth.
พวกเขาเป็น ปีศาจอาณาเก่าที่ถูกทิ้งในตาลอง
They feed on magic and really,
นั้นหิวโหยเวทมนต์มากๆโคตรเกลียดเห็นนิด
really hate mankind.
So, about the same as everyone else knows.
เลย นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคง รู้อยู่แล้ว
They're a threat to the natural order, Initiate.
เพราะนั้นเป็นภัยอ๋อ
Cursed by the Pentasad to live out their poisonous existence in the clutch of a hungry darkness.
คำสาปโดยเพซคอส จะกลืนกิน ความ มืด
Is that better?
รู้สึกดีขึ้นยังล่ะโอเค
I'd workshop it. So, what am I looking for exactly?
เราต้องตา มหาอะไรอ่ะ
Just look for a mining operation, smartass.
ให้ตามหาปฏิบัติการขุดเหมือง
It was abandoned once they accidentally dug into the Elori caves and got
ใน ง่าง เลย มันถูกทิ้งไว้อยู่ในถ้ำอาราลี่
eaten.
Eaten.
แล้วก็ถูกกินเหรอ
Awesome.
เยี่ยมเลย โอเคเดี๋ยวผมขอตัด part นี้ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเจอกันต่อใน chapter หน้าครับสำหรับ chapter นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ